โอเคครับ วันนี้จะมาสอนวิธีลอกลายยังไงใส่หนังเทียมให้มันเข้มแบบนี้แล้วไม่ลบนะครับ อันนี้ยังไงก็ไม่ลบนะ ต่อให้สักเสร็จแล้วเผลอๆไม่รู้จะลบออกหรือเปล่าชัดเจนชัดแจ๋วนะครับ หลายคนหัดสักเจอปัญหานะครับ เหมือนผมเหมือนกัน หัดสักมาเหมือนกัน เพิ่งวันนี้วันที่หก หัดสักวันที่หกนะครับ ก็ลองหนังคนมาแล้วหนังเทียมมาลองมาหมดแล้ว อันนี้อันนี้วันแรกที่ลงเข็มเลย ซื้อเครื่องมาถึงก็ใส่เลยหนังเทียมผมมี ศิลปะการวาดรูปอยู่แล้วไงผมวาดรูปเก่งอยู่แล้วไง ไม่เชิงว่าเก่งหรอกแต่วาดรูปเป็นอยู่แล้วอ่ะแค่มองแบบอ่ะ <coughs> เราจะมาสอนวิธีลอกลายให้เข้มแบบนี้นะครับ แบบไม่มีลบอ่ะเพราะว่าหนังเทียมมันลอกยากกว่าหนังคนจริงนะครับ อุปกรณ์ก็มีหนังเทียม แบบกระดาษลอกทิชชู่ แล้วก็แป้งแอลกอฮอล์แล้วก็ครีมหรือกระดาษลอกลายเอ้ยหรือน้ำยาลอกลายก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ครีมเพื่อให้ไม่เปลืองนะเดี๋ยวสอน โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับอันดับแรกจะลอกลายคร่าวๆก่อนนะครับอืมก็วางให้ตรงนะครับ คร่าวๆไปก่อนนะ ไม่ ไม่ตรงก็ ขอโทษด้วยนะครับแค่ลอกคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงให้มันติด แน่นติดทนติดนานแบบนี้ เทียมมันลื่นกว่าหนังคนนะใครบอกสักหนังเทียมง่ายแม่งยากกว่าหนังคนนะครับ หนังคนนี้เรากลัวเขาเจ็บแล้วกลัวเขาเจ็บอีก หนังเทียมนี่ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด มันร้องไม่ได้ ผมวาดคร่าวๆนะไม่ได้วาดตรงมากนะครับ เร่งรัดนะครับการลอกลายแบบไวสุดเลยนะ ไม่มีเครื่องปริ้นด้วย เอ้ยไม่มีเครื่องลอกด้วย ลอกมือเอาเลย นี่แหละแค่นี้แหละคร่าวๆนี่ก็จะได้ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวจะดูต่อไปนะครับ อันนี้เก็บไปไม่ได้ใช้แล้ว หนังเทียมเพิ่งแกะสดๆนะครับ อันดับแรกมาถึงก็ ลงแอลกอฮอล์นะครับ ถู เพื่อล้างความมัน นะครับ แบบเร่งด่วนเลย บีบครีมลงไป ละเลงให้ทั่วทั่วเลยตรงที่เราจะใช้ ถูแรงๆเลยนะคนดูเพราะว่าหนังเทียมมันมันมันมากนะครับ มันลื่นนะ แล้วก็เทแป้งนิดหน่อย อุ้ยเฮียอันนี้หกนะไม่ต้องเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะใส่แป้งเยอะ แต่ไม่จำเป็นต้องเยอะครับเปลือง หลายคนลอกไม่ติดนะหนังเทียมอ่ะผมก็ไม่ติดตอนแรกๆวันนี้วันที่หกของการหัดสักนะครับ แล้วเราก็เช็ดออกไปก่อนรอบแรก เช็ดออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้นะครับหลังจากเราเช็ดทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ บีบน้ำยาลอกลายลงไป ละเลงเลย แต่อันเนี้ยผมลอกลายนานมันเลยออกมาเข้มนะอันเนี้ย มันออกมาเข้มเนี่ยยังไงก็ไม่ลบเนี่ยโดนวัสลีนโดนแอลกอฮอล์ยังไงก็ไม่ลบนะครับ ยังไงก็ไม่ลบ สักได้ยันเสร็จอะผมบอกเลย อันนี้ลอกลายนานแต่อันเนี้ยที่ผมจะทำให้ดูอะคือ ผมลอกแบบ ไวไงแป๊บเดียวไง ถุงมือเปิดไปเยอะกระดาษดำหมดแล้ว ก็ใส่น้ำยาลอกลายแล้วก็ลุยปุ๊บ แปะลงไป รีดไปรีดไป รีดไป รีดเสร็จแล้วก็ค่อยๆลอกระวังเลื่อน นี่นะครับอาจจะไม่เข้มมากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ย้ำหมึกนะครับผมลองให้ดูเฉยๆ แต่ไม่ลบแน่นอนสูตรนี้ดูใกล้ๆยังไงก็มองเห็นเนี่ยอันนี้คือลอกแบบไวจัดเลย ลอกแบบไม่กี่นาทีไม่ถึงสองนาทีมั้งกูลอกเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้ครับและก็ถ้าใครจะสักเลยนะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงดีกว่าผมว่าใช้ไดร์เป่าใช้ไดร์เป่าผมมาเป่าเปิดความร้อนเป่าสิบห้านาทียี่สิบนาทีเป่าไปพอมันแห้งมันก็จะไม่ลบนะครับ เพราะเรามีแป้งอยู่มันทำให้หายมันนะครับ นี่ก็ลอกมาไม่ค่อยตรงมากนะครับ ก็นี่แหละผมก็ใช้สูตรนี้แหละมันถึงไม่ลบอ่ะ นี่ มันจะแน่นแบบนี้เลยนะครับแต่อันนี้ผม อันนี้ผมย้ำเส้น ย้ำเส้นหมายถึงว่า เนี่ยตอนลอกเนี่ยผมละเลงละเลงละเลงให้เส้นมันใหญ่ มันเลยจะดูสวยแต่อันนี้ผมลากลากทีเดียว อันนี้ที่ทำเป็นตัวอย่างผมลากทีเดียวแล้วก็ปื๊ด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 ทีเดียวเลยมันเลยไม่ค่อยเข้มมากเท่าอันนี้ อันนี้เข้มปัดเลยนะใช้สูตรเดียวกันหนังเทียมคนละแบบด้วยอันนี้แบบบางอันนี้ผมเอามาสักหน้าเดียว มันเลยไม่เข้ม อันนี้หนาเตอะเลยดูดิ อันนี้บางเตอะเลยนี่ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับไม่ลบแน่นอนสูตรนี้บอกเลย